รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง อายุยืนแบบไม่ป่วยทำอย่างไร ทั่วโลกได้ยอมรับศาสตร์นี่เรียกว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิต ซึ่งมีองค์ประกอบที่สำคัญคือทั้งหมด 6 เรื่องด้วยกัน วันนี้จะมาจำแนกแยกแยะ 6 เรื่องนี้ให้เห็นเลยว่า มันเป็นหัวใจของการมีสุขภาพดีอายุยืนแบบไม่ป่วย ข้อที่ 1 คือการกิน เสาหลักค้ำยัน สุขภาพดีอันแรกคือการกิน การกินนี่เป็นเหตุที่สำคัญที่สุด คือกิน ผิด กินเกิน ในบางเรื่องกินขาดในบางเรื่องอันนี้ก็ทำให้ป่วยขึ้นมาได้ กิน เกินคือเกินอะไรก็ไม่ควรกินเกินเรื่องแป้งโดยเฉพาะข้าว แล้วพวกของ ที่มีน้ำตาลของหวาน เราจะต้องกินเริ่มต้นด้วยการกินผักผลไม้ก่อน เพื่อให้การย่อยเอาคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกลูโคสเนี่ยจากผักผลไม้มันย่อยมาก่อน แล้วมันจะค่อยๆทยอยย่อยออกมาทีละน้อยทีละน้อย เพื่อทำให้ร่างกายเราเนี่ยคุ้นชินกับน้ำตาลในเลือดแล้วอินซูลินเอาเข้าเซลล์ค่อยๆใช้ไปเรื่อยๆโปรตีนก็ขอให้เป็นปลาหรือถั่ว หรือไข่ต้ม ดีกว่าที่จะไปกินเนื้อสัตว์ใหญ่ที่มีไขมันแทรกเสาหลักข้อที่2ของเวชศาสตร์วิถีชีวิตก็คือเรื่องการออกกำลังกายเราจะต้องออกกำลังกายให้ครบ30นาทีต่อวันทำติดต่อกันครึ่งชั่วโมงตื่นก่อนสักครึ่งชั่วโมงแล้วทำอะไรก็ได้ที่เราถนัดถ้าไม่ได้ครึ่งชั่วโมง20นาทีก็ยังดีนะทุกวันนะให้ได้ ข้อที่3นอนหลับให้เพียงพอ 7-8 ชั่วโมงแต่ถ้าอายุมากขึ้นเหลือ6ชั่วโมงพอได้ งดเปิดมือถืองดเปิดคอมพิวเตอร์ในเวลาถึงเวลานอน 22 นาฬิกาเริ่มเข้านอนต้องไปแล้วทำไงให้ได้วิตามินดี ทั้งวันกินกล้วยน้ำว้ากินไข่ต้มเพื่อสร้างยานอนหลับเมลาโทนินให้ตัวเอง อันนี้ข้อ3ข้อที่4เรื่องคลายเครียด เรื่องการฝึกสมาธิให้ส่งเสริมสุขภาพความจำก็คือฟังเพลงอ่านหนังสือ โยคะฝึกสมาธิทำใจดี นึกแต่เรื่องบวก อันนี้ก็จะทำให้ เราเนี่ย มีสุขภาพจิตที่ดี เสาหลักข้อที่5คืองดเหล้าบุหรี่ เหล้าบุหรี่นี่เป็นตัวที่ทำร้ายเส้นเลือดอย่างมากที่ทำให้เราเป็นโรค NCD ลดได้ลดเลยเลิกได้เลิกเลยนะแล้วเสาหลักข้อที่6คือเรื่อง สังคมอบอุ่นครอบครัวอบอุ่น มีเพื่อนมีสังคม มีชุมชน มีครอบครัวพี่น้องที่อบอุ่นรักกัน ตรงนี้เป็นเกราะป้องกันโรค NCD อย่างแน่นอน โดยสรุปนะฮะเรามีเสาหลัก 6 ข้อคืออาหารออกกำลังกาย นอนหลับ ลดเครียด ลดเหล้าบุหรี่ และสังคมอบอุ่นครอบครัวอบอุ่น เหล่านี้แหละคือวิถีชีวิตในวิชาเวชศาสตร์วิถีชีวิต ที่ จะทำให้ท่าน ไม่ป่วยแม้จะ เป็นหนุ่มสาว และอายุยืนแบบไม่ป่วยอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทลาวิด้า คลินิกมีบุตรยากและชะลอวัย